ครับสวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี สุหม่องสุบอนนะครับ ที่กำลังมองหาอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับ เบิ่งน้ำสุภาพฟาร์มครับ พิกัดกะบ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ครับพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศไว้ครับ หาบ่ได้อยู่หาออกไปธุระครับพี่น้อง นั่นละ นี่ครับ มาอยู่ฟังสาทั้งพี่มือนี่ครับ นี่ครับ ปล่อยเลี้ยมหญ้าทางนี้โอ้เลี้ยงง่ายจนง่ายครับพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อครับบ่เปิดบ่ฝัดอยู่ผู้เดียวเสียครับ แต่เหลือตอนศาสตร์ครับ ก็มีโทรมาอยู่ดอกทางไกลพี่น้องเด้อพี่น้องทาง เหนือกำแพงเพชร คลองลำไหลคลองล้าน สลกบาท มัน ท่านมีเวลาไปหรอกพี่น้องเด้อนั่นแหละขอบคุณหลายๆ นาเลี้ยงนาเก็บได้พี่น้องว่าตัวนี้มันนิ่งดีเคียงดี ความสูงก็สี่ร้อยยี่สิบห้าบวกลบแล้วล่ะเพิ่งแล้ว มันแปดเก้าเดือนพี่น้อง สีสันนี่บ่ต้องห่วงครับได้เครื่องดำเครื่องบด ครับแดงเข้มแดงจนแสบตาคอขาดำ เล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังเราประกันแข้งขาให้ครับสิบห้ามือครับพี่น้องเด้อ นี่นี่ ขนาดใส่เมาไหมครับมันมันมันเป็นเสียกแล้วดิพี่น้อง จุงได้ไหม อันตัวหนึ่งใส่เมาบ่เป็นเสียกนี่แม่น แม่นสนเข้าคือกันครับบ่เป็นเสียกนี่ของนี่ของแข้งของขาล่มนี่ อันนี้ถือว่าบ่แปลงครับ จักเสียกแล้วครับ เอาลดราคาพี่น้องเด้อ เอาไกลๆบ้านเฮาซะครับ ครับ ไกลหลายมันก็ น้ำมันกินเบิดครับไกลโพด ครับเอารอบ้านเฮาครับ เอา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเด้อครับ เก้าสิบเก้าสตางค์เด้อครับ อ่า แบ่งปันให้พี่น้องไปเลี้ยงครับใกล้ๆบ้านเฮาครับ เนี่ยครับผมว่ามันได้นะงัวตัวนี้นะ เบือลึงน้ำแต้มลางย้อนโอนตน สำคัญเนาะมันเชียงดีเป็นตาเอาไปเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์อยู่ ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ ถือว่ามียี่ห้ออยู่ครับนี่ครับ ได้นะ รับประกันตำหนิเลยครับนี่ไม่มีหยังจากแนวเลย งามทุกสิ่งทุกอย่างผมว่าเป็นตาเลี้ยง พกหางไง หางกับลามลงมาเลยขอเข้าลงมาเลยครับได้ ครับงามๆพี่น้อง <laughs> อยู่ผู้เดียว ผมมีเวลาเลี้ยงพี่น้องกันมีเวลาเลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งจักตัวอยู่ดอกงัวนี่ก็เลย จะไปก็ไปไม่ได้อยู่ดอก ออกไปหันไปนี่ครับ เพียก็ออกไปหาเบิ่งงัวน้ำขวางน้ำหยังไปหาถ่ายคลิปเลยล่ะพี่น้องเด้อ ไม่ไปได้เบิ่งไห้เด้เรื่องเปีย ไปเป็นมือเป็นเคลื่อนสิก็บ่มีไฟอยู่ ก็บ่มีผู้ใดดูแลครับ เอาด่วนๆครับพี่น้องผู้ใดโทรก่อนได้ก่อน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับพี่น้องเด้อ ไม่ได้ถามหาหลักกิโลหรอกครับส่งให้ฟรีครับสบายสบายครับ ผมเรียนเองส่งเองครับพี่น้อง นี่ อ่าจังสี่ไปไว้พี่น้องเชียงเชียงหูหูนี่จับได้บายได้ ดึงดังไปใช้ก็ได้กันมู่ฟองวองแวง แล่นอ้อมขางแอวมันบ่เป็นตะเลียงนี่เหมือนกัน มันนั่นมีแต่เขาไปขึ้นเขียง นั่นล่ะจังสี่เป็นตะเลียงแต่เจ็บโทษ อ่า ถ่ายหลายคลิปแล้วก็สิบ่บรรยายหลายครับพี่น้อง มันแหน่ขึ้นมาเมื่อใดมันก็บ่ตกเด้มีแต่หญ้าขึ้นเบิดละบัด ฟังทางนี้ครับเขา โอ้ย คักโพด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ครับ อ่า ขอบอกขอบคุณขอบคุณที่รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มนะครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องเด้อเบิ่งเรียนไป เพื่อความบันเทิง สบายสบายมากระจังโทรหาผมก็ถ่ายเรียนอยู่สิแหละครับ ถ่ายคลิปแล้วก็สิ ออกไปธุระร้อยเอ็ดอยู่ครับ ว่าว่าใครได้อยู่หรอกเดี๋ยวก็ไปหันไปนี่พี่น้องเอ้ย ครับผม ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมครับสวัสดีครับ